สวัสดีครับ ฮวงจุ้ยในใจ แห่งฮวงจุ้ยเต่าหมวกดำฮวงจุ้ยของอาจารย์หม่า ความเข้มแข็งที่ดีนั้น จะปราศจากเสียซึ่งความอ่อนโยนไม่ได้ เพราะความอ่อนโยนกับความเข้มแข็งเป็นเรื่องที่มีความสัมพันธ์กันอยู่ บุคคลที่เข้มแข็งนั้นจะต้องมีลักษณะอ่อนโยน สุภาพ เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ มีมโนธรรมสูง เป็นตัวของตัวเอง และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ยกตนข่มท่าน นี่ก็เป็นฮวงจุ้ยในใจของวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีลักษณะของความเข้มแข็ง ในแบบนี้นะครับ ที่มีความอ่อนโยนผสมเข้าไป อย่ามีความเข้มแข็งในลักษณะที่เหมือน เป็นคนก้าวร้าวนะครับ นะเขาเรียกเหมือนประมาณว่าแข็งนอกนุ่มใน นะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับทุกคนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความสุขโชคดี และสุขภาพแข็งแรงนะครับ รอดพ้นจากโควิดทุกๆท่านเลยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ก็ขอฝากมิวสิกวิดีโอสวยๆ จากบ้านภูเขานะครับ ภาพสวยๆ เช่นเคย และพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ